จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อเช้าวันหนึ่งเราลืมตาขึ้นมาและพบว่าเมืองที่เป็นราชอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่บัดนี้กลับกลายเป็นรกร้างวัดวาอารามที่เคยมากไปด้วยผู้คนบัดนี้เงียบสนิทไร้ซึ่งเสียงสวดมนต์นี่เรากำลังฝันร้ายอยู่ใช่ไหม หาญบุญไทยผู้แทนจันทรภานุสุวรรณภูมิอยู่เฝ้าเมืองทองแทนจันทรภานุเมื่อพุทธกาล หนึ่งพันยี่สิบหก อินไสเลนผู้พาเอาอินเขาเขียวผู้น้องและแม่และนางน้องแก้วเมืองทองออกเดินลงไปสู่แดนเมืองธรรมราชอยู่คอยพ่อจัดสร้างเมืองใหม่รวมชื่อว่าศรีวิชัยธรรมราช หาญบุญไทยเฝ้าอู่อยู่เมืองเมื่ออินสายเลนเอาผู้หญิงชายออกแล้วหาญบุญไทยหรือห้องน้อยเจดีย์เอาบรมธาตุและธาตุอรหันโสนะชานิยะภูริยะอุตระมุนิยะสุวรรณภูมิร้างพุทธกาลล่วงแล้ว หนึ่งพันยี่สิบหก พุทธกาลล่วงแล้ว หนึ่งพันสามสิบ หาญบุญไทยย้ายเมืองมาตั้งใหม่ที่หน้าผาเขางู จะเห็นได้ว่าแม้กรุงสุวรรณภูมิจะร้างด้วยผู้คนแต่ขุนหาญบุญไทยก็ไม่มีความคิดที่จะติดตามพระเจ้าจันทรภานุไปอยู่ยังเมืองใหม่คือศรีวิชัยธรรมราชกำลังใจของท่านนั้นหนักแน่นมากในพระพุทธศาสนาไม่มีทางที่ศาสนาอื่นใดจะมาแทนที่ได้ในขณะที่หมู่ชนชายหญิงกำลังขมักเขม้นขนย้ายข้าวของเพื่อตามขุนอินสายเลนไปอยู่ณเมืองใหม่แต่ขุนหาญบุญไทยกลับคิดในทางที่ตรงกันข้ามท่านมีความเป็นห่วงพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุทั้งห้านั้นเพราะเกรงว่าด้วยความโกลาหลที่ชาวชนต่างพากันรื้อถอนบ้านเรือนของตัวเองเพื่อนำไปปลูกสร้างยังสถานที่แห่งใหม่ซึ่งอาจจะมีผู้ที่ไม่หวังดีกระทำให้พระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุอรหันต์ทั้งห้านั้นสูญหายไปได้ท่านจึงรีบเก็บไว้และด้วยความที่ท่านไม่ยอมแพ้ขุนหาญบุญไทยจึงได้มาสร้างเมืองขึ้นใหม่ที่บริเวณหน้าผาเขางูเมื่อปีพุทธกาล หนึ่งพันสามสิบ โดยใช้เวลาในการสร้างเมืองใหม่เป็นเวลาสี่ปี หลวงปู่ได้พบกับหลักฐานชิ้นสำคัญเป็นรูปหล่อสำริดของขุนหาญบุญไทยขุนหญิงดวงขวัญใจและขุนหญิงกองแก้วฟ้าโดยพบในฐานอิฐใต้ดินหลังพระปรางวัดมหาธาตุราชบุรีหลวงปู่กล่าวว่าทั้งหมดนี้อยู่รวมเป็นชุดกับพระพุทธรูปต่างๆแต่พระพุทธรูปทั้งหมดนั้นไม่ได้มาเพราะถูกขายไปจนหมดสิ้นก่อนหน้านั้นแล้วจากภาพของรูปหล่อสำริดที่หลวงปู่ได้มานี้ถือได้ว่ารูปร่างหน้าตาและสัดส่วนทั้งหลายนั้นทำได้สวยงามและมีสัดส่วนที่ใกล้เคียงกับมนุษย์มาก ขุนหาญบุญไทยนั้นมีรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลามากสร้อยทำรูปวงประดับแก้วบอกไทยแก้วมือทั้งสองงอนิ้วชี้วงหมายถึงการนับถือพระธรรมเป็นที่สุดส่วนรูปหล่อของดวงขวัญใจเมียหลวงนั้นทำเงยหน้าและมีสัดส่วนร่างกายที่บอบบางกว่ากองแก้วฟ้าเมียน้อยซึ่งจะทำรูปเป็นก้มหน้าเล็กน้อยและมีสรีระที่อวบอิ่มมากกว่าดวงขวัญใจทั้งคู่มือขวาถือก้อนกลมลูกนิมิตมือซ้ายถือดอกบัวเครื่องยศคุณหญิงทั้งหมดมีขอบคอแขนแสดงว่ามีเสื้อ หลวงปู่ได้พบกับจารึกกระเบื้องจานวัดอรัญญิกหน้าเขางูราชบุรีกระเบื้องจานแผ่นนี้ยาวประมาณสิบหกนิ้วกว้างสิบสองนิ้วดังภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้มีเนื้อความว่าหาญบุญไทยสร้างเมืองหน้าเขางูให้ชื่อว่าราชพลีไทยละวะคู่พลิบพลีสร้างวัดมหาธาตุวัดอรัญญิกดวงขวัญใจน้องนางผู้ชื่อกองแก้วฟ้าช่วยคุมก่อสร้างเมืองทั้งคู่เอาเป็นเมียใหญ่และเป็นเมียน้อย เท่ากับว่ากระเบื้องจานแผ่นนี้เป็นกระเบื้องจานแผ่นประวัติศาสตร์อีกแผ่นหนึ่งเพราะเป็นหลักฐานที่ขุนหาญบุญไทยได้สร้างเมืองราชพลีขึ้นท่านผู้ชมอย่าสับสนระหว่างกรุงสุวรรณภูมิกับเมืองราชพลีเพราะเป็นคนละเมืองกันกรุงสุวรรณภูมินั้นตั้งอยู่ในบริเวณคูบัวปัจจุบันนี้แต่เมืองราชพลีนั้นเกิดขึ้นภายหลังที่กรุงสุวรรณภูมิล่มสลายไปแล้วเป็นเวลาสี่ปีจึงเกิดเมืองราชพลีขึ้นในปีพ.ศ. หนึ่งพันสามสิบ โดยตัวเมืองราชพลีนั้นสร้างขึ้นที่บริเวณหน้าเขางูขุนหาญบุญไทยให้ชื่อเต็มๆว่าราชพลีไทยละวะ ปีพุทธกาลหนึ่งพันสามสิบห้าหาญบุญไทยขึ้นครองราชพลีเดือนสามขึ้นสิบห้าค่ำขึ้นชื่อเมืองใหม่ว่ากรุงไทยราชพลีให้ดวงขวัญใจเป็นเมียก่อนกองแก้วฟ้าเป็นเมียน้อย เท่ากับว่าขุนหาญบุญไทยนี่เองเป็นผู้ให้กำเนิดคำว่ากรุงไทยซึ่งในปัจจุบันนี้คำว่ากรุงไทยนำมาใช้เป็นชื่อของธนาคาร หาญบุญไทยเมียใหญ่ดวงขวัญใจคลอดลูกชายวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบพุทธกาลหนึ่งพันสามสิบเก้าชื่อหาญขวัญไทยกองแก้วฟ้าหัดหญิงเล่นเพลงเรื่องขุนอินเขาเขียวนางกวักทองมาเตรียมฉลองลูกและกฐิน เนื้อความในส่วนนี้ทำให้เห็นว่าระยะเวลาเกือบสิบปีที่กรุงสุวรรณภูมิล่มสลายไปนั้นวัฒนธรรมการเล่นเพลงเรื่องขุนอินเขาเขียวก็ทำท่าจะสูญหายไปด้วยกองแก้วฟ้าจึงต้องรื้อฟื้นด้วยการนำหญิงมาหัดเล่นเพลงเรื่องขุนอินเขาเขียวและนางกวักทองมานอกจากนี้ยังมีจัดงานฉลองกฐินแสดงให้เห็นว่าขุนหาญบุญไทยนั้นต้องการสืบต่อและรักษาประเพณีทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาไว้ ดวงขวัญใจและกองแก้วฟ้าคุมขอมอินสร้างวัดมหาธาตุราชพลีสร้างพุทธองค์คู่หันหน้าออกตกสร้างเจดีย์ล้อธรรมะกวางหมอบกำแพงแรงหินกับหินทรายทำพระพุทธรูปใบสีมาสลักพระกับลูกแล้วสร้างวัดอรัญญิกอุโบสถแล้วพุทธกาลหนึ่งพันสี่สิบห้าขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกเอาบรมธาตุพระพุทธเจ้าธาตุอรหันต์ห้าองค์ใส่พระโสณเถระพระชานิยเถระพระภูริยเถระพระอุตรเถระพระมุนิยเถระ จากเนื้อความในกระเบื้องจานแผ่นนี้ทำให้เราทราบว่าพระบรมธาตุและพระอธิธาตุที่พระเจ้าตะวันอธิราชและพระนางสิริงามตัวเทวีได้สร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่วัดศรีสุวรรณภูมิแดนไทยได้ถูกขุนหาญบุญไทยย้ายนำมาไว้ที่วัดอรัญญิก หาญบุญไทยดวงขวัญใจและกองแก้วฟ้าขอมดีขอมอินชายหญิงพันคนร่วมทำวัดหาญบุญไทยให้ชื่อว่าวัดอรัญญิกสร้างพุทธนอนด้วยหินแดงปีพุทธนิพพานการล่วงแล้วหนึ่งพันสี่สิบสอง กระเบื้องจานแผ่นนี้ทำให้เราได้ทราบว่าพลเมืองของเมืองกรุงไทยราชพลีนั้นมีอยู่เพียงพันกว่าคนเท่านั้นซึ่งต่างกับศรีวิชัยธรรมราชซึ่งขนย้ายเอาผู้คนหลายหมื่นคนไปจากกรุงสุวรรณภูมิดังนั้นเมื่อวัดตามขนาดของจำนวนประชากรกรุงไทยราชพลีจึงมีขนาดของเมืองเทียบกับศรีวิชัยธรรมราชไม่ได้เลย จารึกวัดอรัญญิกหาญบุญไทยทำไว้ที่พระนอนมีเนื้อความว่าหาญบุญไทยดวงขวัญใจกองแก้วฟ้าครองราชพลีได้สร้างวัดมหาธาตุเป็นวัดบุรพาหน้าเมืองมีปลางวัดอรัญญิกเป็นวัดปัจฉิมหลังเมืองมีปลางวัดพุทธเจดีย์หลวงปู่หมายเหตุไว้ว่าเป็นวัดเจดีย์หักเป็นทักษิณขวาใต้มีเจดีย์วัดธรรมเจดีย์หลวงปู่หมายเหตุไว้ว่าหมายถึงวัดท่าถึงวัดหลุมดินเป็นอุดรซ้ายเหนือมีเจดีย์เอาอัฐิธาตุพระโสนะและพระอรหันต์อีกทั้งสี่บรรจุพระปางวัดมหาธาตุพศหนึ่งพันห้าสิบเก้าสร้างวัดชุมพระชีที่ดินวัดมหาธาตุ หาญบุญไทยพร้อมดวงขวัญใจกองแก้วฟ้าหานขวัญชัยทำผ้ากฐินนำไปทอดณวัดอรัญญิกเสร็จแล้วไปทอดวัดมหาธาตุกินข้าวกลางวันแล้วไปวัดศรีพุทธารามวัดศรีมหาธาตุขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบสองปีหนึ่งพันสี่สิบหก ดวงขวัญใจตายปีพุทธกาลหนึ่งพันห้าสิบเก้าเผาผีวัดมหาธาตุหาญบุญไทยหาญขวัญไทยสร้างเจดีย์ใหญ่หน้าอุโบสถแล้วเสร็จปีหนึ่งพันหกสิบสองเพื่อบรรจุอัฐิเจ้าแม่ดวงขวัญใจ หลวงปู่อธิบายความว่าเจดีย์นี้ที่วัดมหาธาตุยังเหลืออยู่อีกองค์หนึ่งทำแบบมณฑปกลมส่วนยอดนั้นหักหายไปฐานเป็นแรงแผ่นๆเข้าใจว่าในเวลานั้นการทำเจดีย์หรือกุบรรจุอัฐิธาตุคนผู้ไม่ใช่พระนั้นได้ถูกออกแบบไว้ให้แตกต่างออกไปจึงทำเป็นรูปเหมกลมหรือโกโถ หาญขวัญไทยพ่อให้ครองเมืองราชพลีพุทธกาลหนึ่งพันหกสิบเอ็ดวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกปีจอน้ากองแก้วฟ้าหาสีหอทองลูกขุนอู่ทองและหานางทองผ่องตัวลูกขุนเถือมทองเป็นเมียขวาและซ้าย กระเบื้องจานแผ่นนี้ถ้าหากไม่สังเกตให้ดีจะไม่ทราบเลยว่าพระนางกองแก้วฟ้านั้นมีความฉลาดมากขนาดไหนเรื่องของการรื้อฟื้นวัฒนธรรมประเพณีเก่าด้วยการฝึกผู้หญิงให้กลับมาเล่นเพลงเรื่องขุนอินเขาเขียวและนางกวักทองมานั่นก็เรื่องหนึ่งแต่เรื่องนี้ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นอีกเมื่อพระนางหันไปผูกมิตรกับเมืองสองเมืองในเวลาเดียวกันนั่นก็คือการสู่ขอลูกขุนอู่ทองและลูกสาวขุนเถือมทองมาแต่งงานกับหาญขวัญไทยในเวลาเดียวกันและถ้าหากสังเกตดูให้ดีจะเห็นว่าในจารึกกระเบื้องจานนั้นใช้คำว่าขอมาเป็นเมียเหมือนเหมือนกันไม่ได้บอกว่าคนนี้เมียหลวงคนนี้เมียน้อยท่านผู้ชมต้องไม่ลืมว่าบัดนี้เมืองราชพลีเป็นเมืองเกิดใหม่และมีขนาดเล็กไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนอย่างสุวรรณภูมิในอดีตอีกแล้วและแน่นอนการที่พระนางกองแก้วฟ้าได้กระทำการดังนั้นก็เพื่อเป็นการหาพันธมิตรที่มีความเกี่ยวดองเป็นเครือญาติกันทั้งนี้เพราะพระนางเล็งเห็นว่าวันใดวันหนึ่งข้างหน้านั้นพระพุทธศาสนาอาจจะไม่ปลอดภัยถึงแม้ว่าศรีวิชัยธรรมราชจะมีความเกี่ยวพันเป็นเครือญาติกันเป็นคนไทยละว้าเหมือนกันแต่บัดนี้ได้ถูกศาสนาอื่นเข้าครอบงำเสียแล้วอย่างไรเสียวันหนึ่งข้างหน้าพวกเขาคงไม่หยุดอยู่แค่ศรีวิชัยธรรมราชบรรดาหัวเมืองน้อยใหญ่ของสุวรรณภูมิซึ่งต่างก็นับถือพระพุทธศาสนาย่อมไม่อาจหลีกเลี่ยงจากผลกระทบนี้อย่างแน่นอน หาญขวัญไทยราชพลีพุทธกาลหนึ่งพันหกสิบสองสีหอทองมีลูกชายเดือนเจ็ดขึ้นสิบสี่ค่ำชื่อหาญหนไทยและขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปดปีพุทธกาลหนึ่งพันหกสิบสองทองผ่องตัวมีลูกหญิงชื่อหอมเทียนทอง หาญบุญไทยให้สร้างเรือนคนหญิงชีที่ดินบริเวณวัดมหาธาตุปีพุทธกาลหนึ่งพันห้าสิบเก้ากองแก้วฟ้าเข้าหาพุทธสารโนบวชชีชื่อรัตนนารีวันขึ้นสิบค่ำเดือนแปดปีหนึ่งพันหกสิบสามอยู่วัดชุมพระชี ดูคล้ายกับว่าการหาคู่ให้กับหาญขวัญไทยเหมือนกับเป็นภารกิจสุดท้ายของคุณหญิงกองแก้วฟ้า และหลังจากสีหอทองมีลูกชายให้กับขุนหาญขวัญไทยถือว่าเป็นอันหมดห่วงพระนางกองแก้วฟ้าละทางโลกตรงเข้าบวชชีมีชื่อว่ารัตนนารีแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เท่านั้นเพราะกระเบื้องจานจารึกแผ่นต่อมาว่าหาญบุญไทยหาพระอุปัชฌายะพุทธสรโนสังฆราชวัดมหาธาตุราชพลีขออุปสมบทเป็นพระภิกขุขึ้นห้าค่ำเดือนแปดปีพุทธกาลหนึ่งพันหกสิบสามชื่อสุรปุญโญอยู่ประจำวัดมหาธาตุราชพลี เป็นอันว่าขุนหาญบุญไทยนั้นบวชเป็นพระภิกขุเมื่อขึ้นห้าค่ำเดือนแปดส่วนพระนางกองแก้วฟ้าบวชเมื่อสิบค่ำเดือนแปดปีเดียวกันขุนหาญบุญไทยหรือพระสุรปัญโยอยู่วัดมหาธาตุราชพลีส่วนพระนางกองแก้วฟ้าหรือพระชีสากิยานีรัตนนารีอยู่วัดชุมพระชี ภิกขุสุรปุญโญตายวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามพุทธกาลหนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ตั้งสวดหนึ่งปีแล้วเผาที่วัดมหาธาตุหาญขวัญไทยให้ขอมทองคำหล่อร่างภิกขุสุรปุญโญขุนหญิงดวงขวัญใจขุนหญิงกองแก้วฟ้าตั้งในอุโบสถวัดมหาธาตุ เอากระดูกเจดีย์รวมแม่และน้า เป็นอันว่าขอมทองคำได้หล่อร่างทั้งสามพระองค์ไว้ในพระอุโบสถวัดมหาธาตุราชพลีเมื่อกล่าวมาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมทราบหรือยังว่าคำว่าราชพลีนั้นซึ่งปัจจุบันนี้เปลี่ยนมาเป็นราชบุรีมีความหมายว่าอย่างไรท่านผู้ชมท่านใดคิดออกก็ช่วยบอกมาในคอมเมนต์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านผู้ชมท่านอื่น ก่อนที่จะจบเรื่องราวในคลิปนี้ลองมาดูกระเบื้องจานแผ่นต่อไปอีกแผ่นหนึ่งหาญหนไทยราชพลีครองเมืองราชพลีปีละกาพุทธกาลหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดเมื่อนั้นยังไม่มีเมียหาญหนไทยเมื่อหาเมียได้นางงามตัวทองลูกขุนพลิบพลีเป็นเมียขวาและทองขวัญงามลูกขุนอูทองเป็นเมียซ้ายเป็นอันว่าเมืองราชพลีซึ่งเป็นเมืองเกิดใหม่บัดนี้ได้เริ่มเกี่ยวดองเป็นเครือญาติกับเมืองอู่ทองเมืองเถือมทองและเมืองพลิบพลีนับจากนี้ต่อไปจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างติดตามรับชมได้ในตอนต่อไปครับ ท่านผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมในการผลิตคลิปวิดีโอนี้ได้ด้วยการกดปุ่มขอบคุณสำหรับมอบ Super Thanks หรือจะเป็นผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้เป็นกำลังใจ และขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ